โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในแอปหาเงินอีกแล้วนะครับผม วันนี้ จะมาแนะนำแอปอ่านข่าวนะครับ แอปอ่านข่าวนะครับ ก็ ชื่อแอปก็อยู่ด้านบนนี่เลยครับผม นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งแอพไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ เล่นแอปนี้นะครับผม แอปอ่านข่าวนะครับ ก็ อันดับแรกเลยทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรครับผม ก็เนี่ย เห็นข่าวพวกนี้นะครับ ก็ข่าวไหนน่าสนใจก็กดเข้าไปครับผม แล้วเห็นตรงมุม ล่างตรงนี้ไหมครับ ที่มันเป็นวงกลม ถ้าเวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มันก็จะหมุนครับผม ไอ้สี ส้มๆมันก็จะหมุนครับ ถ้ามันหมุนเต็มมันก็จะได้50เหรียญนะครับ 50เหรียญก็ สามารถ แบบเก็บสะสมไว้เอาไปแลกได้นะครับผม เนี่ยก็ให้มันเต็มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เต็มมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็เลื่อนไปนะครับ ว่าเรา กดเข้าไปดูในแอปนี้ได้ในข่าวนี้ได้อีกนะครับ ก็เลื่อนไปนะครับ มันนี้เป็นแอปอ่านข่าวครับเนี่ยมันเข้าไปเรื่อยๆนะกดเข้าไปเรื่อยๆได้นะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม หมุนไปหมุนมา เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ มันก็จะหมุน จนครบนะครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นหมวดนะครับผม การเงินนะครับ กดเข้ามาที่การเงิน นะครับ เนี่ยการบันเทิงนะครับ มันก็จะเป็นหมวดนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ กดเลื่อนดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นข่าวนะครับ แล้วทุกคนก็กดมาที่ตรงนี้นะ นี่นะ ด้านบนสุดนะครับผม ด้านบนสุด ด้านซ้ายนะครับ กดเข้าไป สีแดงๆนะครับ กดเข้าไป อันนี้ก็คือล็อกอินประจำวันนะครับ อันนี้คือผมล็อกอินแล้ว ตรงที่ เช็คอิน นะครับผม เช็คอินนะครับผมถ้าทุกคนยังไม่เช็คอิน มันก็จะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ ตรง เทาๆตรงเนี้ย ตรงเช็คอินตรงนี้ครับ ด้านล่างตรงไอ้นี่นะครับ แล้วก็กดเช็คอินไป มันก็จะเนี่ย วันที่1 50 วันที่2 100นะครับผม ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วนี่ก็ เมนูที่2คือเชิญเพื่อนนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม เป็นการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อน ให้มาเล่นแอป อะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่า ว่าเชิญยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เชิญทางไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เข้ามาอ่านกันเองได้นะครับ เมนูที่3ชั้นตรงนี้ที่ทุกคนเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนก็ล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอล็อกอินเสร็จ มันก็จะให้รหัส เชิญมานะครับผมเห็นตรงรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็ถ้าทุกคน ยังไม่ได้ใส่รหัสก็กดมาที่นี่นะครับ ตรงนี้ครับใส่รหัสเชิญครับผมกดเข้าไป นะครับ ของเพื่อนๆมันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมครับผมนะครับ ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม ก็ใส่รหัส นะครับ ใส่รหัสของใครก็ได้นะครับผมของ มันแล้วแต่นะครับผมใส่เสร็จปุ๊บก็กดยืนยันนะครับผมก็กดยืนยันเสร็จ มันก็ จะได้เป็นรหัสเชิญของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ก็ มาดูหน้าแรกครับผมหน้าแรกถ้าเลื่อนอย่างนี้ไม่ขึ้นเงินนะครับเนี่ยถ้าเลื่อนอย่างนี้ไม่ขึ้นเงินเราต้องเข้าไปอ่านครับ เราต้องเข้าไปอ่าน กดเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเงินให้นะครับมันก็จะขึ้นว่า เราได้อ่านเราได้อะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นให้นะครับประมาณนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับผมเดี๋ยวมันก็เต็มของมันเองนะครับเนี่ย ได้อีก50ผมก็กดออก เรามาดูการถอนเงินนะครับเนี่ยกดไปที่ถอนเงินเลยนะตรงนี้นะ เห็นไหมถอนเงินตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปสีฟ้าๆนี่นะ กดเข้ามาก็สามารถถอนเงิน ในธนาคารได้เลยนะครับผมถอนออกธนาคารได้เลยนะครับว่าจะถอนเข้า PayPal ก็ได้นะครับเข้า PayPal ก็ต้องใช้เหรียญเท่ากับถอนในธนาคารนะครับ ใช้เหรียญเหมือนกันนะครับใช้เหรียญเท่ากันนะครับถอน เข้าถอนออกนะครับใน PayPal นะครับถอนเหมือนกันกับในธนาคาร นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดไปที่กระดิ่งนะครับผม เผื่อมี แอปมีอะไรใหม่ๆนะครับผมจะได้เอามาแนะนำเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม